เข้าถึงทุกข้อมูลสุขภาพของตนเองแบบครบวงจร ด้วย GoCheck Next Application แอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาขึ้นมา เพื่อรวบรวมทุกข้อมูลสุขภาพของกำลังพลกองทัพเรือ ครอบครัว และประชาชนที่เข้ารับการรักษา จากทั้ง 4 โรงพยาบาลหลัก และหน่วยแพทย์ปฐมภูมิ เข้าถึงง่าย รวดเร็ว เพียงแค่คลิกก็ครบจบในแอปเดียว แอปพลิเคชัน GoCheck Next ถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย สามารถเข้าใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องดาวน์โหลด เข้าใช้งานได้มากถึง 3 วิธี 1. สแกน QR Code 2. ค้นหาทางเว็บเบราว์เซอร์ และ 3. เข้าเว็บไซต์กรมแพทย์ทหารเรือ คลิกที่เมนูสถิติทางการแพทย์ เลือกหัวข้อระบบงานและแอปพลิเคชัน และกดเข้า GoCheck Next เพื่อเข้าสู่ระบบ หากยังไม่เคยสมัคร ให้คลิกที่ลงทะเบียนใหม่ เพื่อสร้าง Account ในการใช้งาน เพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน GoCheck Next ได้ทันที ไม่ว่าจะวิธีไหนก็สะดวก รวดเร็ว และไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยง และลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาโรงพยาบาล สามารถเข้าดูข้อมูลสุขภาพของตนเองได้ทุกที่ ทุกเวลา ตลอด 24 ชั่วโมง โดยคุณสามารถเข้าดูข้อมูลสุขภาพต่างๆ ของตนเอง ได้แบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นประวัติข้อมูลการตรวจสุขภาพ ประวัติการเข้ารับการรักษา ประวัติการแพ้ยา ประวัติการรับวัคซีน ประวัติการวินิจฉัยโรค ประวัติการได้รับยา ประวัติการทำหัตถการ ประวัติการตรวจแลบ ประวัติการเอ็กซเรย์ และผลตรวจสมรรถภาพร่างกายกำลังพลทหารเรือ โดยที่ทุกข้อมูลของคุณจะถูกอัปเดตให้เป็นปัจจุบัน และยังสามารถดูย้อนหลังได้ไม่น้อยกว่า 5 ปี ทำให้สามารถเปรียบเทียบข้อมูลประวัติการรักษา เพื่อเป็นแนวทางให้คุณระมัดระวังสุขภาพในด้านต่างๆ อย่างแม่นยำ จากแนวโน้มข้อมูลสุขภาพของคุณ เพราะการมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง เป็นพื้นฐานของการมีชีวิตที่ดี เพื่อให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง และได้ใช้เวลากับคนที่คุณรักได้ยาวนานมากกว่าที่เคย GoCheck Next Application แอปดูแลสุขภาพยุคใหม่ จากกรมแพทย์ทหารเรือ เพียงแค่คลิกก็ครบ จบในแอปเดียว เรื่องสุขภาพเรื่องง่าย ให้แอป GoCheck ช่วยเช็คเลย